สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น แมป นักกล้ามนะครับ เป็นแมปนักกล้ามผมก็จะมายกกล้ามยกเวทอะไรเงี้ย ก็เสียงอาจจะดูแปลกๆนะครับผมเป็นไข้ ผมไม่ได้แอคเสียงนะเป็นไข้ รอให้มันโหลดเสร็จก่อนขี้เกียจไปโหลดในเกมอีก ก็ผมก็ห่างหายหน้าห่างตาเฮ้ยใช่ป่าวะ หายหน้าหายตาไปจากวงการอัดคลิปนะครับ ผมก็ทำลงเรื่อยๆแหละแต่กูไม่ได้พูดไง กูไม่รู้จะทำคลิปที่อะไรแหละไม่มีคอนเทนต์ในหัวเลย ไอ้ชิปผงเลย อันนี้ที่อะไรวะเนี่ย แล้วมึงเบลอร์อย่างนี้จะให้กูดูยังไงอ่ะ ชิบหาย อันนี้อะไรอ่ะ ตรงผมนี่ เราไปเน้นหน้าเน้นหนวดเน้นเขามีแผลเป็นอะไรเงี้ยก็ไปเลย ขี้เกียจพูดพร่ำทำเพลงไง ดูจากรูปก็รู้แล้วเป็นแมปยกกล้าม เราก็จะมาแบบเล่นไง กูไม่มีแมปเล่นละเข้าใจไหม เออ กูไปเล่นไฟเอ็มก็นั่นแหละนี่ ไม่มีเหี้ยอะไรทำ เอาไม่เข้าเหรอเฮ้ย โอเน็ตปิง30,000วัดฟาร์ก เกินไปหรือเปล่า จะไปกดล็อกทำไมล่ะเฮ้ย เน็ตปิงก็ปิงเกินเนาะ แต่ละวันแต่ละองค์ตรงนารายณ์ เอ้ย เขามีระบบใหม่มานี่ อะไร ระบบนี้อ่ะ ปรับเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> ปรับแล้วมันได้อะไรอ่ะ คอมกูวิ่งไม่ถึง200อยู่แล้ว นะเนี่ยวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่แค่เนี้ย FPS ปรับทำไมเอามาทำไม อันนี้อะไรวะ อ๋อนี่เพิ่มเสียงในเกมนี่หว่าโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวกูทำไมเป็นเงี้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยอ้วนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลยเฮีย ไม่จริง เฮ้ย ติดพุงไอ้เฮียติดพุง ตายเลยโดน เฮ้ยตัวกูโดนรังแกนั่นไง เฮ้ยทำอย่างนี้ได้ไงเออ แดกขนมกินน้ำชิวๆดีกว่าเอ้ยไม่ เราต้องไปยกเวท ใช่ถูกเพื่อนเราต้องไปยกเวท จุดเริ่มต้นของการยกเวทเราจะเป็นนักกล้ามอันดับหนึ่ง เสียงถ้ามีเสียง แบบ อะไรแทรกก็ขออภัยด้วยนะครับ มาจุดเริ่มต้นในการเป็นนักกล้ามของเราจะเริ่มขึ้นแล้วไอ้ มา เฮ้ยเราโดนเพื่อนล้อเราโดนเพื่อนกระทืบ มีแต่คนล้อเรา ไอ้จะแบบ นั่นแหละคุณอยากต้องการที่อะไรไหมกูก็อ่านไม่ออกไอ้เหี้ย ฉันต้องการยกกล้ามเลยนายช่วยหน่อยเราได้ยาที่อะไรมาไม่รู้นะ เราก็แดกไปสิ แล้วเราก็ไป ยกเวทมา ถึงเวลายกเวทละ เอาต้องทำที่อะไรอ๋อกูต้องกด ชิบหาย นิ้วกูเร็วด้วยนะปั๊บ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  มา เฮ้ยเพื่อความพยายาม เราต้องถอดให้ได้ เริ่มเหนื่อยแล้ว กูเริ่มเหนื่อยละปั๊บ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  เรา มายกอันนี้บ้าง เพชรหลบไปดิ ได้ยินไหมเนี่ยเอ้ย คนละอัน มา โอ้ย ทำไมกูยกได้แค่นี้วะ ใช้วิธีนี้ ต้องใช้ auto click เร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวทำไมเลือดลดไวขนาดนั้นวะ มันคือความเหนื่อยสินะ โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวเพื่อน สวย เราทำได้เว้ย เราทำได้เราทำได้เราทำได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราทำได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราต้องเอากล้ามไปอวดเพื่อน ไอ้พวกที่รังแกข้ารอก่อน รอกูก่อนไอ้พวกที่รังแก โอ้ยได้กล้าม ได้กล้ามหน้าอะไรวะ กูปวดนิ้วอะไรเงี้ย มา คือความพยายามอุ้ยกล้ามเริ่มขึ้นแล้ว กล้ามเริ่มขึ้นแล้ว ไอ้เหี้ยตาย เอ้ยเยสพุงหายกราฟขึ้นว่า รถซ้าย เอาเรื่องจ้า หลอกแต่กล้ามหน้าแขน ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ ต่ออีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเพื่อน โอ้ย ความสำเร็จอยู่ที่ไหน อันนี้อะไรอ่ะ โอ้อีกนิดเดียวขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ใกล้เต็มแล้ว สวยนี่ไงนี่ไงโดนโดนโดนโอ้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  นี่คือความพยายาม ที่เราทำมา เราจะเอากล้ามไปอวดเพื่อนนะครับ ไอ้พวกที่รังแก โอ้ยเย้กล้ามอย่างเฟี้ยวอ่ะแล้วออกไงวะเนี่ย เช เท่เอาจ้า เอาเรื่องเอาเรื่อง แน่นอนถ้าเราอยากมีกล้ามไว้เราก็ต้องมีตังค์ ทำไมนั่นหรอ ก็เติมเอาสิวะ แต่กูไม่มีตังค์ อ๋อแน่นอน เฮ้ย เราพี่ชาย พี่ชายมียาเฮ้ยช็อกโกแลต นี่ให้ข้ากินช็อกโกแลตงั้นหรือ เย้เท่ นี่เราต้อง เดี๋ยวมึงเจอ หน่วยพิฆาตอสูรของข้า ส้ม อันนี้ เนี่ย เป็นไรวะเนี่ย มามามา มา เนี่ยอย่า ฮึบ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 ดูกล้ามเพิ่มเรื่อยๆนะ ฮึบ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  โอ้ยโอ้ยวินวิน ออกหนักเกิน ร่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ร่วง ร่วงไหมร่วงไหมเรียบร้อยร่วง เราต้องวิ่งเราต้องวิ่ง อ๋อ ฮะ อะไร วัดฝาก กูเป็นไรตาย อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้ว เราต้องกดเพิ่มตรงบวกแล้วก็กดคลิก เพื่อวิ่ง เราอยากได้กล้ามหน้าท้องอ่ะ อยู่ไหน อันนี้ไง ใช่หรือเปล่าเนี่ย รู้สึกว่ามันได้น้อย เราต้องเพิ่ม น้ำหนัก นี่ไงเพิ่ม ต้อง8สิวะนี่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  นี่นี่60ก็ไม่พอนี่ระดับจักรวาล เอาที่ต้องซื้อ ยกไม่ขึ้น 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 คุณยกได้แค่นี้รถฟัง เฮ้ย เราต้องทำให้ได้แบบนี้ เราถึงจะโหด เราต้อง ตอนนี้ค่าพลังเราอยู่164เฮ้ยนี่ไง มันได้เท่าไหร่แล้ว เราขอดูก่อน เราต้องให้มัน100%นะ เฮียวินเราต้องพอ อันนี้อะไร นี่เราอยากเป็นแบบนี้เราต้องเติม เฮ้ยกล้ามเริ่มขึ้นแล้ว นี่อะไร โอ้โห เฮ้ยกล้ามเราเริ่มขึ้นละ เริ่มเห็นผลละ กล้ามขึ้นละดูกล้ามขึ้น กล้ามขึ้นโคตรไว ทำไมข้างหลังย้วยแบบนี้ เนี่ย เราต้องเนี่ย องศา เราต้องโหนสลิงไม่ใช่ อันนี้อะไรวะ เนี่ย เราต้องโหน ฮึบ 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 โอ้ยโอ้ย กล้ามข้างหลังเราไม่มีเลยวะ เราต้องฝึกกล้ามข้างหลัง แต่มันอยู่ไหนวะ ก็อันนี้ไงใช่ไหมกล้ามข้างหลัง <coughs> โอ้โห เนี่ยเราได้กล้ามข้างหลังละ ฮึบ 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 ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหวินวินวินเนี่ยเราได้กล้ามข้างหลังละ เราจะเป็นยูอิจิโร่ โอ้ย เจ๋ แต่งตัวโคตรเฟี้ยว เยอะแค่เยอะแค่ ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ เราหักโหมเราหักโหมมากขึ้นไป เราได้กล้ามข้างหลังแล้วแต่มันยังไม่พอ เนี่ย เราต้องมาเอากล้ามขาด้วย ขาเราต้องแข็งแรงเอ้ยเอ้ยเอ้ย ในที่สุดเราก็ทำได้ เอาแค่นี้พอก่อน เรากลับไปแก้แค้นเรียน โหระดับสุริยะ ระดับจักรวาล ไม่กูจะกลับไปโรงเรียน จะกลับไปเรียนแล้ว ก็วันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูแค่นี้นะครับถ้าใครอยากเล่นก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ ครับก็มาออกกำลังกายนะครับแต่ในเกมก็ยังดี ที่อะไร